มาครับพี่น้องวันนี้ย่างไส้อ่อนๆครับพี่น้องวันนี้พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮียน้ำจิ้มครับพี่น้องฝีมือแม่มันสินครับพี่น้องเบ้ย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 ครับเบ้
แจ่ว
ย
ข้อยคืออยากกินคือเจ้าแต่บ่าวปุ้ย
อื้อหือ
หือ
หลุมแก้วพี่น้อง
คักอีหลี กับแกล้มคือสิคักนะ
เว้ย
ข้อยยินแต่คนว่าแล้ว
ไม่ไม่ครับ
ย่างไส้อ่อน
มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ย่างฉ่ำๆออกจากเตาเดี๋ยวนี้จ้ะ
เพื่อนเอ้ ย จะแสบหายพี่น้องเอ้ยเอ้ยผักเนี่ย
ของโจโก้
สวัสดีครับเป็นตัวแดนพัฒติกุลหอดสู้ขู่สุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องวันนี้ย่างไส้อ่อนๆครับพี่น้องวันนี้พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮียน้ำจิ้มครับพี่น้องฝีมือแม่มันสินครับพี่น้องเบ้ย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 ครับเบ้
แจ่ว
ย เนี่ยก็
แจ่ว
โอ้ย มาพี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
เอิ้นหยังก็เอิ้นโลด
เบื้องในแม่มันสินนะเอาไม้อันคัดไว้ครับพี่น้อง
เอาออกมาพี่
เพราะว่ามันสิออกไปไสบ่ได้ครับถ้าเพราะมันระเบิดตึ้มตึ้ม
ตะกี้ข้อยเอาตะไคร้มัด
นะ ตะไคร้มัด
ข้อยหั้ง อยู่ในบ้านนั่นตะไคร้ใบตะไคร้มันหมดตัดออก
อ๋อ เอาออกจากนอกกันพี่น้องซอยกันพี่น้องซอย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 
เอาออกมาโชว์ซื่อๆอันบัด
ห่อสีซอยอยู่
พี่ เอามาพี่ เอามาตั้งนี่ก็ได้
อ่ะ ปึ๊บมันจังซอยได้ต่อพี่น้องมันยังบ่เคี่ยงจังขึ้นห้านไม่ไกลต่อพี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆมันครับพี่น้องเอ้ย อื้อ อุ้ยเอาออกกันอันนี้คือ
งามคักงามแหน่
แม่นย่างเด้อพี่น้องเขาบ่ได้อบครับ
ย่าง
ย่างคักๆแล้วพี่น้อง
ต้มซะกันยังไม่ย่างมันยังบ่ย่าง
แม่นทั้งนัว
อยากอยากพันตะไคร้อยู่หั่ง มันหอมมันเซามันโดนมัน
มันเหี่ยว
ขี้คร้านพันนะ
อืมน่าได้กินว่าง่ายโลด <laughs> บอกตรงว่าน่าได้กินว่าซั่น
แต่ว่าตะไคร้บ่อึดเดะ
นั่นนะ
หลายคักมันอยู่ทุ่งนา ฉันได้ตัดเที่ยวตัดใบออกพี่น้อง
มันสูงพี่น้องท่วมหัวพุ่น
ข้อยก็อยาก อยากย้ายไปหลายๆอยู่แต่ว่ามันก็กินบ่ทัน
แม่น
คันว่าสิเอาไปขายก็จักสิไปขายไส
หลายโพดพี่น้องเลย
ผู้ใดอยากได้ก็
กินก็มาเอา มาพี่น้องครับแซ่บๆมันครับวันนี้
มารับได้เด้อ
เบอร์
ขาย
ตะไคร้
ขายซุอย่างที่ขวางหน้า ขายฮอดบ่าวปุ้ย
ไข่ ร้อยเก้าเก้าครับ
ฮอดเท่าปานนี้ยังว่าทันได้มีผู้มาถามซื้ออยู่จักคนอยู่
กินเปียกวันนี้พอจะกราบแล้วนะบังบ่มาพี่น้องครับ อือ
ข้อยคืออยากกินคือเจ้าแต่บ่าวปุ้ย
หือ
พี่น้องว่าพี่น้องคอมเมนต์มา
อือหือ
สั่งได้เด้อจ้ะ
แบบ
ข้อยขายอย่างเดียวเด้อปุ้ย
อืมเหนียว
เนี่ย มันยัง อันคือแซ่บอะบ่จิ้มก็แซ่บเลย
มา
เจ้า อืม
อืม
เดี๋ยวย่างแบบฉ่ำๆได้เพิ่นเนาะ
กินหวานเสียพี่น้องมันแซ่บ
เย็นมากมันกินยากเลย
มา
เฮียเห็นบ่
เห็นว่ามันเป็นไข่ตัว
โอ้โอ้ฟัง ไม่ใส่
ห่อพี่น้อง
ว้าว อืม
หลุมแก้วพี่น้อง
ครั้งนี้เหลือ
อืม
คักวะ อืม ใส่บ่ขมนะพี่น้อง
ขาวๆข้างในพี่น้องแต่ปุ๊ในปาก หอมห่วย อื้อหือ อ๋อพระเกษตรน้อง
มันตำหงเลยแซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้องเลย เขาทาเขาทา
เขาย่างไว้โดนมัน
โอ้อันขาวๆไหมข้างในมันไหม อุ่นแตกปุ๊ปุ๊ออกพี่น้อง กินไปน้ำซอยไปน้ำครับ เออ กับเกียมคัก
สองกิโลพี่น้อง
คักเนี่ยพี่น้อง
ย่างหมดเลย
อ๋อ
ย่างหมดก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง แจกพี่แจกน้องกินนำ
เอ้ยกินมัดมือเลยตัว อื้อหือ
อย่าลืมต้มก่อนเด้อ กับแกล้มคือสิคักนะ
เว้ย
ข้อยยินแต่คนว่าแล้ว
อืม
มันก็บ่เคยดอก เดี๋ยวใส่หยังอันใหญ่นี่จะหยิบอันน้อย อืม
อ๋อ
อืม ใส่อีกแหน่เห็นว่าก็ได้ มันต้มกัน
อืมเหงามันเกลียเลย
เป็นคึมๆนะไอ้ปุ่นเนาะ
พายุว่า
ฝนตกทางใด หนูไปเก็บเห็ดก็บ่ทันได้ไปหาอยู่
อย่าบอก
ไปทันใดมื้ออื่นนี่คันสมส่งพี่น้องอยู่ ออกอยู่ ออกแต่เห็ดสำคัญเห็ดปวก
เบอร์
เธอสิเป็นย่างหาได้เป็นเห็ดปวก
อืม
มีเห็ดส้มเห็ดแหนม ส้มหมู แหนมซี่โครง กระดูกอ่อนหมกฮวกหมกปลา เขียงน้อยส่งพี่น้องอยู่มื้ออื่น อื้อหือ
เพื่อเผยมีหลับเท่าพร้อมเจ้
คือสิบ่ทันได้ไปหาเห็ดนั่นนะ ไปที่สั่งส้มเปล่าสั่งเด้อพี่น้อง สิปิดรับมื้อแลงนี่เด้อ คือเป็นรอบส่งต่อไปเด้อบัด ส่วนเราสิ้นเดือน นี่เป็นรอบใหม่ พี่น้องทักเขามาทำหลายเรื่อง สมยังบ่ว่าปุ้ย กันตามออเดอร์พี่น้องเด้อจ้ะพี่น้องบอกว่า สั่งสมในบ่าวปุ้ยจัดไปเลยพี่น้องเก้ากระปุกสิบกระปุกก็ว่ามาขายไปตั้งกระปุกเดียวพุ่นละ
แม่น บ่ส่งอยู่ยโสเวียนกรรมเลยติ
อืม ต้องเย็น
ก็แล้ว
มันอยู่ใกล้อ่ะ
ว่าขอในจักรปุกเนี่ยเขาจะกินสวยเดี๋ยวนี้พะ
เขาไม่ได้ไว้เป็นไหนล่ะ เขาเห็ดหลอบต่อหลอบทรงหลอบต่อหลอบจ้ะ น้องตังคืออ่อนดี
นั่น งานมันแพงมัน ว่าอยู่
คือเมียนแห้งเหรอเจ้าบาท
ยี่สิบบาท
อืม อืม
ใส่ขี้ด้วย
เพิ่นก็ขายของละยี่สิบบาท
อืมไม่รู้ว่ามันเป็นถุง
ก็อยากเอามาผูกอยู่
อืม
เอิ้นแตงแตงหยังแตงแตงข้างแตงข้างขาว
ฝากไว้
บ่แม่นติ เดี๋ยวคือแกงหัว
แจ้งบ้านเฮา
แล้วว่าแตงบ้านเฮาได้หลาบางสิ
แม่น
บ้านใดก็มาถามแล้วฮะ
ทางว่าเปียตามเนาะ
มันเฮาในบ้านเฮาบ้านหนองหน่อย
ระวางหันแล้ว <coughs> มันหลายคนปวดเดี๋ยวบางหนาก็ถอยออกมา
คือคือแล้ว
มา แต่มันเท่าอย่างไร บ้านไหนล่ะแม่เนาะ เดี๋ยวบางหนาชอบรบ แม่ค่ะ มันจะพูดยังไง
แล้วข่อยถ่ายอยู่รถรถห้องอีกอีกย้อนคนเดียวเบิ่งเต็มอยู่คนสิว่าข่อยไปลักขโมยรถ
หมุนอยู่ในหันเพียง
แล้วข่อยสิกดจั่งไดเว้ย พอดีพอเจียนเจียขวัญ มันก็เห็นในปุกจะบอกเราออกมาให้ข่อยนี่ด้วยรถมันห้อง
ระวังเลย
จ้า
ไอ้ตัวเราเอ้ยมัน
เจ้าเห็นแล้ววะ
บ่ อะไรระวังเอ้ยมันสวยเนาะอธิบายครับ
เจ้าก็ล็อกข่อยไว้มา
เราตัวห้าเหรียญรถห้า
ถ้าหยังถ้าข่อยขี่รถหนีจ้ะ
หมอ ห้าเหรียญรถรอเก็บของไว้ทั้งแนว
โอ้ย มันให้ข่อยแน่นี่มันใหญ่โพด
เสียบผักพี่น้อง
จิ้มแจ่วมันก็แซ่บ
อืม
อยู่ปะ
ลืมแล้ว ตัดไหม
เปิดตอน อ้าเจียวกันไป ได้หลายอยู่พี่น้อง
ไว้กินจานเหรอ อืมไม่ได้กินเลย แซ่บเป็น
เห็นบ่ มันเฮาปล่อยไว้โดนมันก็แข็ง
เหี่ยวครับ เหี่ยวหยาบพร้อม
มันบ่เหี่ยวเด้ปุ้ย มันเป็นแข็งแข็ง
บ่ อู้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เอาจากนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเอาให้มันอิ่มเพื่อเป็นกำลังใจได้พ่อแม่สุขสุขคนครับคลิปนี้ครับพี่น้องย่างใส่หมูย่างใส่หมูครับพี่น้อง
ย่างไส้อ่อน
แม่นว่าเพิ่นได้จบ อืมสบาย เอาครับคลิปนี้ไปสักนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อโชคดีความสุขครับเชียร์กันครับไส้อ่อนครับพี่น้องโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
สวัสดีจ้า ย่างไส้อ่อน